ครับ ก็ไม่ได้สุ่มครับ พอดีว่าไป เดินร้าน โกดังญี่ปุ่นเนาะ ก็จะมีพวกของเล่นแบบกล่องนะครับ แล้วก็ถูกใจน้องคนนี้มากเลย Emotional Lens จะเป็น อะไรรุ่น Emotional Lens นะ Idol Master Cinderella Girl Yuki Otokura ของ Bandai Namco มันBANPRESTO The Idol Master เอาจริงคือยังไม่เคยซื้องานกล่อง ของโกดังญี่ปุ่นมาก่อนนะ ไปเจอน้องดูน้องน่ารักอ่ะ น้องแบบสดใสอ่ะ เป็นเนี่ย Emotional lens จริงตามชื่อเลยอ่ะ Emotional lens โอ้โห เกตอะไรเนี่ย เกตอะไรวะ ไม่รู้ ก็งานมือหนึ่งจริงนะ นี่งานมือหนึ่งจริง แกะสิ แกะสิรออะไร เออฮะ โอเค โอเค อุ้ย ผมก็กำลังคิดว่า เอ๊ มันเป็นงานแบบ ว่า งานแบบว่า ตัดเลยดีกว่า นี่คือฐานนะครับ ฐาน มีอะไรอีกไหมนอกจากฐานแล้วก็เป็นตัว น้องชื่ออะไรนะ Yuki Otokura โอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวไปส่องจาก น้อง อยู่ในถุงนะ ถึงจะไม่ใช่แบบ มือหนึ่ง มือหนึ่งแหละ แต่เป็นน้องแบบ ดูน้องสดใสมากอะ แล้ววายไงวะ วายอย่างงี้ มันใส่รองเท้าเลยฮะ ขอโทษนะครับ โอ้เซ็นเซอร์เดี๋ยวติด เรท แล้วก็วางเท้าน้องไปแบบนี้ โอ้ดูรายละเอียดกระโปรงสิ ถ้าเป็นแบบใสด้วยอ่ะ ดีครับ ดูหน้าดูสร้อย ดูสีหน้าดูตาครับ ยิ้มแย้ม เอ๊ะ น้องมีไฟเหรอ ไม่รู้ โอเคแหละ ดีดี ผมว่าได้นะ ถือเป็นงานดีเลย แจกรอยยิ้มสดใสฮะ จริง งานดีงานดีครับ แนะนำแนะนำ BANDAI NAMCO BANPRESTO ครับ Emotional Lens The Idol Master Cinderella Girls Yuuki Otokura ก็แฟนๆเรื่องนี้มาพูดคุยกันได้ครับพอดีว่าผมก็ไม่เคยดูเอาตรงๆนะ เพียงแต่ไปเดินร้านแล้วแบบเจอน้อง น่ารักอ่ะน้องยิ้มให้น่ารักสวยเลย ครับงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมมาแชร์พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ